วิธีเลือกพอร์ตการเชื่อมต่อของเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนให้เหมาะสมกับธุรกิจ จาก POSPAK นะครับจะมาแนะนำวิธีการเลือกพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับของเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อน ให้เหมาะสมกับงานหรือว่าธุรกิจของเรานะครับหรือใครที่กำลังจะเริ่มธุรกิจนะครับแต่ว่าอยากจะศึกษาหาข้อมูลไว้ก่อนพอร์ตการเชื่อมต่อที่นิยมใช้กันนะครับหลักๆก็จะมีอยู่สองพอร์ตนะครับมีพอร์ต แลน กับ ยู เอส บี นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละพอร์ตนะครับจะเหมาะสมกับงานหรือว่าธุรกิจแบบไหน มาเริ่มกันที่พอร์ต ยู เอส บี ก่อนนะครับพอร์ต ยู เอส บี นะครับจะนิยมใช้ในการเชื่อมต่อแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนหนึ่งเครื่องนะครับเชื่อมต่อกับเครื่อง POS หนึ่งเครื่องระยะในการเชื่อมต่อค่อนข้างสั้นนะครับไม่ต้องขนย้ายบ่อยจะเหมาะกับธุรกิจนะครับประเภทร้านมินิมาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อต่างๆต่อมานะครับเป็นพอร์ต แลน นะครับจะนิยมใช้ในการเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนหนึ่งเครื่องเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นหลายๆเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง POS หรือว่าสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตนะครับก็แล้วแต่สะดวกเลยการเชื่อมต่อแบบ แลน นะครับเครื่อง POS กับเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนนะครับไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้กันนะครับขอแค่มีการเชื่อมต่อให้อยู่ในวงแลนเดียวกันนะครับก็สามารถใช้งานได้ยกตัวอย่างเช่นธุรกิจร้านอาหารนะครับสมมุตินะครับมีพนักงานนะครับรอรับออเดอร์จากลูกค้า สามถึงสี่ คนนะครับแล้วก็มีเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนหนึ่งเครื่องอยู่ที่ห้องครัวนะครับเพื่อพิมพ์รายการอาหารพนักงานนะครับสามารถรับออเดอร์นะครับจากลูกค้าหลายๆคนนะครับแล้วก็ส่งออเดอร์นะครับไปยังห้องครัวได้เลยนะครับโดยที่พนักงานไม่จำเป็นต้องเดินไปใกล้ห้องครัวสรุปก็คือไม่ว่าพนักงานนะครับจะอยู่ห่างจากห้องครัวขนาดไหนก็ตามนะครับหรือว่าจะอยู่ในส่วนไหนของร้านก็แล้วแต่นะครับขอแค่มีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เข้าด้วยกันนะครับให้อยู่ในวงแลนเดียวกันก็สามารถส่งรายการอาหารไปยังห้องครัวได้เลยซึ่งการเชื่อมต่อแบบแลนนะครับจะทำให้เราทำงานได้สะดวกสบายมากในการเชื่อมต่ออุปกรณ์หลายๆตัวนะครับเข้ากับเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนเพียงหนึ่งเครื่องก็วิดีโอนี้นะครับผมจัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือช่วยในการตัดสินใจของลูกค้านะครับให้สามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ